ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ
ยังก่อน
เสนอเมนูปลาครับ
อายบ่กล้าโอ้ยจักสิอายขนาดนี้
ปลาส้มทอดครับ ปลาบึกคั้นส้มแล้วหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นไปทอดครับ ทุกอย่างมาแต่บ้านหมดเดะครับเนี่ย
แปลอะไร
ขึ้นแมวบ่ฮุ่ง
ทอดปลา
ตำหุ่งบ่
อืม
ทอดปลาแห้ง นี่แหละครับวันอาทิตย์บ่มีหยังหลาย
เปิดเบิ่งคือบ่
มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน
ติด
เนี่ย
มาแล้ว
หมกไข่ปลาไข่ปลาบึกนั่นแหละ
เปิดเบิ่งเลยเอาขึ้นรถคือบ่ติดเปิดคือขี่มาแม่งอยู่ของช่องสามแม่งยังติด
หลายคักบ่
หลายตอดเนาะ
อันนี้แกง
แล้วสั่นไป
ขี้เหล็กใส่หนัง
มาเส้นที่แล้วก็ของสองก็
ฮะ
ปลาแห้งทอด
ออกมาทะลุช่องเปิดเปิดเบิ่ง
ปลาน้อยครับส้มปลาน้อย
ว่ามันไป
ปลาปลาวันทะเล
อบอุ่น
ทุกอย่าง
นิสัย
เอ้าบ่อยู่กินของกันบ่เมียไปแล้วบ่
มีปลาหมด
เขาก็กินเขาอัด เอาแปล
จั่งว่า
ไป
มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน
โอ้ดึกเราไปเปียกหนึ่งกินมองมองมองเลย
แปลไป
นี่แหละครับเมนูวันอาทิตย์
อันนี้เราจังขัง ด้วย
นะ
ตุ้มโฮแซวกัน
อันนี้เราจังขัง
อืม
หมู่พวกมาเยี่ยมมายามมาหา
หลายแบบ
อืม
เนี่ยแหละ
โตมันก็เฮ็ดส้ม ไข่มันก็คั้นส้มคือกัน
เอามาจากเม็กซิโกไป
เอาขามแดนมาดิ
อันเป็นโตสิเป็นจั่งซี้ อันนี้หั่นเป็นแว่นแล้วไปทอด ปลาส้ม
เอา
มาเด้อครับเด้อ
ตำบักหุ่งนี่ตำเกี้ยว
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตำหุ้งตำหุ้ง
เอาเอาเมียเซียวลงมา
แม่เสี่ยวว่าสิลงมาตำบักหุ่งแต่ว่าติงคิงไปบ่
ไปโทษขึ้นไปอุ้ยจะมาตำ
เอิ้นเราจักบาทแหน่หมอ เราถ่ายคลิปอยู่ เอิ้นเราแหน่ว่าไสบักหุ่งสิลงมาตำว่าจั่งซี้
นางเอกย่ำได้เสด็จว่า
เออ กวนหน้า โอ้
เดี๋ยวโจ้ไปหา
นั่ง
ทุกมือเลย
มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ